ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูดีกูตังตะโมตังเซงค่ะอ๋อ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในได้อ่อนปีๆน้องๆเฮาค่ะกว่าด้วยภาวะจัดปานก้นอิดเนิงในค่ะเนาะว่าพ้องยามมื้อเหลียวในพ้องตั้งเป็นโควิด สิบเก้า แพร่ลามอยู่ในมันตุ้มเตอต่อก้นจึงหือในนะเฮาค่ะมาถ่อมด้วยเปิงเป็นอันในค่ะในก็เป็นผู้ใจก้อนนึงเนี่ยค่ะย้อนเปิตั้งเป็นโควิด สิบเก้า เสอ่ำมีการอ่ำมีงานเฮ็ดอ่ำมีเงินเฮ็ดยาวและกะไลแหล่หาลักโคของลักเข้าซอยออต่อเจอในมาเล็งภาวะจัดปานโตเจ้าเก่าและปอมั่นใจเนี่ยค่ะก้อยกะว่ามั่นใจก็ถูกญาติยอบกว่ายาวว่าไหนค่ะอ้อ เปิงเป็นอันในเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั้นเจ้าหน้าที่ปลิกที่ห้องปลิกจ้างเผิกเจตอนเก้งใหม่จึงไทย ไลติ้งยอบโตจื้อห้องว่านายทิเบตอำนั้นก็จื้อห้องว่ากาแฟอายุเลยสิบเก้าปีมั่นใจเป็นก้นจ่าตีตีเอิงอินทขินเจเว้งแม่แตงเจตอนเก้งใหม่จึงไทยเนี่ยค่ะมั่นใจมีตัวตามตั้งพิษย้อนเปว่ากว่าลักเอาโคของจอมห่านขายโคของอันมีอยู่เหนือเส้นตั้งเวงบัว เอิ่งจ้างเผิกเจเวงเมืองเจตอนเก้งใหม่ว่าจังหนังไหนค่ะมั่นใจในข่าวกว่าดีในห้านตีหนึ่งเสเฮ็ดแกงเหมือนจังหนังก้นกว่าเลิกซื้อโคซื้อของตีในห้านตีหนึ่งนะคะเนาะ ให้นั่นเฮาแล้วมั่นใจก็เหมือนหางไปกว่าไปมาจอมแสนจอมหางเฮ เฮาก็ไปลงออกกว่าขึ้นให้นั่นนั่นน่ะเนาะเปิงเป็นในเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตีป่นมากำในในตั้งฝ่ายก้นไปแสงไปล้านค่ะเนาะก้นขายของเขาก็แปลกใจน่ะเนาะโอ้เฮ็ดสังอ่ะแน่ผู้ใจก็ในไปกว่าไปมาในแสงในล้านเหี่ยวก็ซื้อหางห้าเยาก็ห้ามไปออกกว่าขึ้นลาให้นั่นนั่นน่ะกำในเขาก็มากดทัดด้วยตีในกอง ซี ซี ที วี ค่ะเนาะเขาฮ้องว่ากองวงจรปิดนั่นค่ะนะเผื่อว่ามาด้วยในนั้นยาวเนี่ยก็ไล่หันว่ามีกุ่นก้าตั้งขายในมันหายกว่านั่นน่ะอันหายกว่าเนี่ยก็เตมีเหมือนจังหนังว่าสปาเกตตี้ คาโบระคาโบนาร่าหนึ่งกล่องนะคะนะแล้วก็ปีกไก่สไตล์เม็กซิกันหนึ่งห่อโอวัลตินสี่กล่องและน้ำค่ะเนาะน้ำส้มน้ำหวานเจ้าเนี่ยค่ะสองเตานะคะให้นั่นเฮียวและ อันเปิ้นก็ด้วยในกอง ซี ซี ที วี นั่นน่ะเนาะเผื่อว่าฮู้ว่าโอ้โคของในมันหายกว่าใน เขาก็กว่าแจงความค่ะเนาะกว่าต่างลาที่ห้องปลิกจ้างเผิกนะคะอ๋อเฮียก็เขาก็ยุ่มยำว่าก้นให้ที่อันหลักกว่าในเป็นผู้ใจก็อันหันในกอง ซี ซี ที วี นั่นนะคะให้นั่นเหตุตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ห้องปลิจ้างเผิกในก็จังไลขับเขิงการค่ะเนาะลงปืน ตีกดทัดด้วยในคณะถึงตีป้อคบทบหัน ผู้ใจก็ในนะคะอ๋อผู้ใจก็ในมั่นใจในลืออยู่เศร้าไว้ที่ตั้งหลังวัดเชียงโฉมนะคะ เฮียก็เผยว่ากว่ากดถ้าด้วยก็ฮบทบหันผู้ใจก็ในคณะอันจือเลนเฮาว่ากาแฟเนี่ยค่ะมั่นใจในลือเศร้าอยู่ไว้จ้อมกันตั้งก็เป็นปอไหนอ๋อตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็จังติ้งยอบโตมั่นใจเสตองถามไล่โหยโหย่ำมันไหนเนาะ กำในมั่นใจก็ลาดค่ะเนาะมั่นใจก็ยอมรับว่าอ้อใจค่ะออกเลยกว่าลักเอาตั้งกินตั้งยำตีห้านนั่นแต่ค่ะเมื่อกลางคืนของวันที่ยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นไหนเนาะ ก่อนหน้านั่นก็เลยกวาดลากหลายตีหลายตั้งเขาเลยกวาดลากเหมือนจังหนังห้านมินิมาร์ทว่า อันล้านขายแสงขายโคขายกุ่นเจ้าในออกก็ใกล้ๆกวาดลากค่ะเมื่อก่อนนั้นก็เลยกวาดลากอยู่อันที่กวาดลากมากกินได้แต่ก็ได้เป็นข้าวซอยออต่อห้าตั้งกินอันเปิ้นแจแข็งไว้เจ้านั่นนำกินเจ้าในค่ะอ๋อลองตั้งที่อันเลยกว่าลักเอาโคของเปิ้นจังไหนได้ก็ย้อนเปว่าอ่ำมีการมีงานเฮ็ดค่ะอ่ำมีเงินกินเนาะเพราะว่ามาซื่อๆก็กอดผ่านค่ะนี่ค่ะว่านะเมื่ออ่อนตั้งแน่มั่นใจเนี่ยก็เหตุการณ์เขาฮ้องว่าพนักงานเสิร์ฟค่ะเนาะมันจึงว่าเป็นก้นเหตุการณ์เอาตั้งกินตั้งยำกวาดตั้มปันเปิ้นตีแสงตั้งกินตีนึงก้อยกะว่าพ้องตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ล่ามแพ้ในเสเย็นเป็นก้นตกการตกงานกว่าเย็นเป็นก้นอ่ำมีการมีงานเฮ็ดเฮ็ดนั่นอ้อกอบนั่นแหละอ่ำจังเฮ็ดจึงหืออ่ำไม่กินยาวและจังเลยกวาดลักเอาตั้งกินเปิ้นมากินเลี้ยงปอ สองเกาะ กินจ้อมกันว่าจังไหนค่ะอ๋อค่ะให้นั่นเหตุตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็จังเอาโตมั่นใจเนี่ยค่ะส่งห้องปริเสปันโตตามขวาจอมหนังปักเปิงไม้มีวันเมืองมีนั่นว่าจังหนังไหนค่ะอ้อข้อมูลอันในสื่อข่าวเก้งใหม่ออกไว้ค่ะเป็นข่าวง้าวลองแต่อันเกิดขึ้นตีเว้งเก้งใหม่ว่าจังหนังไหนค่ะ อันนี้ก็เป็นที่อันเป็นข่าวก้อยค่ะเนาะอันเป็นข่าวก็อ่ายังเตมีหือในค่ะนะเพราะว่ามาด้วยค่ะเนาะอิงเนอตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ล่ามแพอยู่ในเสในมันก็มีลองตุ้มเตอร์ค่ะเนาะตุ้มเตอร์หลายปาหลายฝ่ายมีการมีงานเฮ็ดในค่ะนะพี่น้องค่ะถ่อมข่าวง่าโหในยาว เป็นจึงหือฟองค่ะความในอกในใจค่ะนะ ค่ะก็อันเปิ้นใกล้ว่าค่ะเนาะนางลินเมืองในมันหับก้นในไว้จี้อยู่ก้อยกะว่าเฮ็ดสังไรมันอำเฮ็ดปันลองเพลงเป้งกันไล่เนี่ยนะความใจจังหันห้องไว้นะเพราะว่ามาด้วยก็มันก็จึงว่ามันก็ก็มีอยู่มีกินค่ะเนาะมีเงินเขาเนี่ยค่ะนะก้อยกะว่าบางจื้อก็ ตุกค่าอย่าผึดกินใจอ่ำมีเงินเข้าอ่ำไม่กินไหลเจ้าแน่ก็มีนั่นน่ะเพราะว่ามาด้วยผู้ใจก็ในที่อันเป็นข่าวในยังเป็นคนไทยก่อนนั่นค่ะเนาะเป็นพี่น้องไทยนะคะอ๋อมันใจก็ฮบทบตั้งอย่าเพ้อเฮาก็ทำเลยเล่งปอแทงเฮถึงที่ป้อเลยก่อนลักข้าวซอยออต่อของแห้งของห้องจะไหนมาเล่งปอเนี่ยค่ะนะ ค่ะก็เพราะว่ามาด้วยเที่ยงเหมือนหนัง เฮากวาดด้วยในตอนของพี่น้องแห่งการนะคะรู้เตทบตั้งหยับตานเหือเนาะมังจื้อมังก่อค่ะเนาะอันตกการตกงานก่อก็เตมีจองแม่นค่ะ เหมือนหนังเพราะว่ามาด้วยคนไทยในพ้องตาเป็นโควิด สิบเก้า ล่ามแพ้ในเปิ้นก็มี ลองจอยเทียมอันลูกมาติลงปองจึงก็มีค่ะเนาะมันก็ก็เลยศูนย์นั่นค่ะเนาะมันก็ก็เต็มไรก็เต็มมีอยู่ค่ะก็การในตอนของแห่งการได้ก็มันก็อืมมีอำเลยฮับศูนย์หางนั่นค่ะนะเนาะค่ะ ก็จึงหือก็ลีเนาะย้อนให้ต่อสู้กว่าค่ะนะเตจังเฮ็ดจึงหือ ก้อยกาคอลีของพี่น้องแห่งการยันเมืองเฮาค่ะตอนนึงในแต่ ก็ได้เลยใจเก็บเงินกันค่ะเนาะกำนำก็ได้เลยใจเก็บเงินกันนี่นะก็ได้มีเงินเก็บมีหางอยู่เนี่ยก็ยังแค้นค่ะเนาะก็เพราะว่ามีเงินเก็บไหนได้มันก็อย่าผืดค่ะนะอย่าเฮามาตกการตกงานแทงเฮ็ดจังไหนแต่เฮาค่ะได้ออนพี่น้องค่ะกะช่องด้วยเงาไล่ตาเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมืองไทยอินเนาะเพราะนั้นนะ เงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมืองไทยในเมื่อเลียวในค่ะเนาะที่ในเมืองไทยในทั่วพันก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นในก็เต็มมีอยู่หลายๆเจอพันค่ะที่มีสายเจอพันอังกฤษค่ะเนาะอังกฤษสายเจอพันอินเดียสายเจอพันบราซิลยก็สายเจอพันแอฟริกาเลยเจอในค่ะอ๋อกำนั้นฟังกันนำๆค่ะเมื่อเลียวที่ในเมืองไทยทั่วพันก้นที่จับเจอแมงในมีอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ค่ะอันตึกยศยาตัวว่าอยู่ที่ห้องยามี สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสาม ค่ะอ๋ออันยาแค้นยามี แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อันในลู่เซ็งตายมีแปดปากสามสิบสองค่ะแปดปากสามสิบสองว่าจังไหนอันนี้เป็นเงาลายคนติดจับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมืองจึงไทยในวันมื้อในว่าจังไหนค่ะ กำในกว่าช่องด้วยดีเก้งใหม่อินค่ะเนาะที่ในเว้งเก้งใหม่ค่ะรู้คนที่จับเจอแมงตั้งเป็นในวันมื้อในทั่วพันหลายก่อไหนค่ะนะ ค่ะเมื่อเร็วนี่ก็เป็นตอนพ่องโหคำค่ะนะอันข้าว Hsai Mork Hom อาเสียงเนี่ย เฮาค่ะได้กอดด้วยค่ะเนาะวันที่ยี่สิบห้าในตีในเว้งเก้งใหม่ค่ะมีคนติดจับหลายก่อในค่ะนะกำหนึ่งค่ะนะย้อนเข้าย่ามอีกนึงค่ะ อ๋อค่ะ เมื่อได้ก็เฮาขำเลยมาในหัวคอ ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า กำซื้อเนาะใกล้ๆยุ่มยำมาพี่น้องค่ะเด็กให้ฮู้อาจตีเก้งใหม่ฮบทบพันก้นที่จับ มีสิบสองก่อค่ะวันที่ยี่สิบห้าในนะเมื่อในทบผันแทงในก็มีสิบสองก่อว่าจังไหนค่ะอ๋อค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่รับถอมปันเอ็นปันแห้งค่ะย้อนให้อยู่เลยกินหวานและลอดเพกันกูก็ใส่กำค่ะเนาะเหมยส่งค่ะ